สวัสดีครับ พบกับรายการลองฟังดู Podcast รุ่นใหม่ใส่ใจการศึกษากับผมฟิล์มนิสิตครุศาสตร์จุฬาปี1ครับ
เพลงนะครับนิสิตครุศาสตร์จุฬาปโทปี1ครับสำหรับวันนี้เรามี guest พิเศษใช่ไหมครับฟิล์ม
ท่านนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
พูดถึงวงการการศึกษาหรือครุศึกษานะครับก็ต้องนึกถึงอาจารย์นะครับขอให้อาจารย์แนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ฮูกครับ อรรถพล อนันตวรสกุลครับ จากคณะครุศาสตร์จุฬาครับผม
ครับวันนี้เข้าเรื่องเลยครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงตกผลึกการเรียนรู้1ปีกับการเรียนออนไลน์นะครับ
อืมอืม
ของนักเรียนนิสิตนักศึกษาทั้งประเทศตอนที่แล้วเราพูดถึงในมุมของผู้เรียนไปแล้วอย่างผมกับฟิล์มนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะมาถามในมุมอาจารย์ครับว่าจากที่อาจารย์สอนออนไลน์มา1ปีนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอาจารย์ได้เรียนรู้อะไรบ้างครับหรือเห็นอะไรบ้าง
อืม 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 นับถึงตรงนี้ก็1 ปี 3 เดือนครับนับเป็นเทอมเท่ากับ2เทอมครึ่งมาแล้วอะในมุมที่เป็นอาจารย์สอนน่ะ suffer ไม่ต่างจากนิสิตหรอก เพราะว่ามันฝืนธรรมชาติของการทำงานในบริบทชั้นเรียน ซึ่งอย่างครูเป็นอาจารย์สายการสอนเนี่ยความเชื่อพื้นฐานครูคือเรื่องของการเรียนรู้ที่มันต้องมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกันนะครูอยู่สำนักคิดแบบครูเชื่อ constructivist เพราะฉะนั้นครูจะไม่เชื่อเรื่องการแค่มนุษย์อยู่กับเทคโนโลยีแล้วก็จบ แล้วก็ในเชิงปรัชญาการศึกษาพอครูมาสายเนี้ยครูก็จะไม่เห็นด้วยกับการสอนมาถ่ายทอดอยู่แล้วอะปกติก็ไม่ใช่เป็นคนจะใช้การ lecture base ในการทำงานเนาะซึ่ง lecture base ถ้าเกิดสอนในชั้นเรียนเนี่ยมันก็มีความยากในการจัดการห้องเรียนให้บรรยากาศมันแบบยังตื่นอยู่ด้วยกัน แต่พอเป็นออนไลน์บางทีมันเลยเปิดโอกาสให้อาจารย์บางท่านด่วนสรุปไปเลยว่าง่ายดี แค่อัดคลิปสอนแล้วก็จบแล้วอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ครูไม่เห็นด้วยมากๆอันนี้เห็นเสียงสะท้อนจากฝั่งนิสิตอะเราก็มี empathy เข้าใจว่ามันแบบโหมันต้อง suffer แน่แล้วก็ในมุมอาจารย์ด้วยกันเราก็เห็นความ suffer ของฝั่งอาจารย์ แต่เราก็รู้สึกไม่ดีกับการเลือก choice ของอาจารย์หลายๆคนที่มันแบบอาจจะเลือกตามปรัชญาพื้นฐานที่เขาเชื่อเนาะเช่นเขาเชื่อเรื่องการถ่ายทอดความรู้อะเขาก็ทำง่ายมากก็คืออัดคลิปไปเลย3 ชั่วโมงอะไรแล้วก็จบเป็นตอนๆอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าไอ้เนี้ยมันทำร้ายทุกอย่างอะทำร้ายความเป็นหลักสูตรด้วยไงก็เหนืออื่นใดคือทำให้อาจารย์มองการสอนเป็นแค่เรื่องที่ทำให้มันเสร็จมันฝืนธรรมชาติของงานที่เป็นศาสตร์ที่มันเป็นเรื่องของการสอนนะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนนะเพราะสุดท้ายเรื่องการสอนคือเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบระหว่างครูกับผู้เรียน ตัวความรู้มันเป็นแค่สื่อมันเป็นแค่ tools นึงในการมาใช้ในการพัฒนา เพราะฉะนั้นตลอดปีที่ทำมาเนี่ยถ้าในมุมกว้างๆอ่ะครูก็สัมผัสได้ถึงความ suffer ของอาจารย์ทุกคนแหละที่มันแบบมันไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด 100% อ่ะแล้วก็บางคนที่อาจจะเลือก choice ที่มันง่ายดีก็คือทำให้มันเสร็จไปเงี้ยเราก็รู้สึกแย่ไปกับเขาแต่เขาอาจจะไม่รู้สึกก็ไม่เป็นไรแต่ครูรู้สึกแย่ที่ครูเห็นบรรยากาศอย่างเกิดจากฝั่งมหาวิทยาลัยยังมีคนสอนแบบอัดคลิปอยู่อะไรเงี้ยเนาะอันนี้ในฝั่งครูอ่ะคน Gen X อย่างครูมันยิ่งไม่ได้มาสาย ICT มาตลอดอ่ะครูไม่ได้ใช้ ICT เกินขอบเขตที่คน gen ครูจะใช้อ่ะใช้ในการสอนประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ใช้มันเป็นตัว mainstream ของการสอนมาตลอดเลย แต่ปีกับ3 เดือนเนี่ยทำให้มันบังคับตัวเองว่าต้องมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้หมดเลยอ่ะเพราะไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถ organize ห้องเรียนบนออนไลน์ไปตามเป้าหมายที่เราหวังไว้อ่ะคุณูปการหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือครูเรียนจากนิสิตเยอะมากอ่ะช่วง 2-3 week แรกที่มาเป็นออนไลน์เนี่ย หัดใช้ซูมให้นิสิตช่วยบอกว่า breakout room ตรงไหนสติกเกอร์ตรงไหนยกนิ้วตรงไหนอะไรเงี้ยคือถามจากนิสิตหมดเลยแล้วเพราะว่านี่คือเรื่องดีคือเราไม่ต้องเป็นซูเปอร์แมนที่นิสิตเห็นเราเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละว่าเราไม่เก่งเรื่องนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะใช้มันคล่องเองแล้วก็พอเราใช้มันเริ่มใต้เราก็จะเริ่มมีไอเดียมากขึ้นว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมี discuss กลุ่มก่อนจะ discuss กลุ่มเราจะทุ่นเวลาไม่ต้องมานั่งดูเวลา3ชั่วโมงพร้อมกันครูก็จะแปะคลิปอะไรให้ดูก่อนล่วงหน้า มีคำถามปักหมุดมาหน่อยนึงแล้วพอมาเจอกันจะได้จำเข้าบทเรียนได้เลยเนาะพอคุยเสร็จปุ๊บก็ใช้วิธีการ break out room ให้แต่ละกลุ่ม discuss ต่อแล้วก็ใช้ Google Slide แต่ละกลุ่มทำงานแล้วครูก็นั่งดูสไลด์ไปด้วยมุดเข้าไปฟังด้วยแล้วก็จัดการชั้นเรียนรอเขากลับมา present อะแล้วก็ wrap up อันนี้คือมีนาปีที่แล้วเขาค่อยแกะและเรียนรู้แบบนี้ใหม่ซึ่งพอใช้ไปเพราะว่ามันก็เปลี่ยนจาก face to face มากลายเป็น face to face through text ได้มันอาจจะไม่ได้ 100% เหมือนอยู่ในห้องเรียนหรอกแต่มันจะไปได้ไม่ได้อะเรื่องสำคัญอะคือต้องสร้างบรรยากาศชั้นเรียนเชิงบวกให้ได้ก่อนก็คือมันจะมีความสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนกับตัวเรากับเด็กพอจับ trick อันนี้ได้อะ2เทอมที่ผ่านมาครูไม่ suffer มากนักอะแล้วเพราะว่าเฮ้ยมันคือเรื่องการเข้าใจ pedagogy กันใหม่ <laughs> มันเป็น new pedagogy ของเราเพราะมันแค่เปลี่ยน channel ของการทำงานแต่เรายังไปด้วยปรัชญาการศึกษาที่เราเชื่อได้ไปด้วยหลักคิดทางการจัดการเรียนรู้ที่เราเชื่อได้แต่โอเคมันจะไม่ได้ 100% นะแต่มันจะมีวิธีการทำให้มันมีความใกล้เคียงเป้าหมายที่เราต้องการมากที่สุดแต่มันต้องมีปัจจัยเงื่อนไขมีกติกาต้องสร้างก่อนคือต้องสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกันให้ได้ก่อน
ครับผมแล้วอาจารย์มีวิธีที่จะอยู่กับนักเรียนได้ปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนได้นี่อาจารย์ทำยังไงครับตอนช่วงอาจารย์สอน
มี 2 เคสนะเคสแรกคือกลุ่มเด็กที่รู้จักกันอยู่แล้วเช่นตอนปีที่แล้วตอนที่มาเป็นสอนออนไลน์เนี่ยเราเจอเขามาประมาณ1เทอมครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นตอนครึ่งหลังไม่ค่อยยากหรือบางวิชาที่มาเจอกันตอนมกราพอถึงมีนาเนี่ยเราเจอกันในคลาสมา2เดือน กูก็มั่นใจว่า8สัปดาห์ในช่วงที่กูรู้จักเขาอะเราได้สร้างบรรยากาศห้องเรียนที่มันแบบทำให้เกิดความสัมพันธ์เชิงบวกแล้วก็บรรยากาศแห่งการ discuss อะไรตามวิธีการที่กูใช้อะเป็นต้นทุนมาก่อนมันก็ไปได้ แต่ปีที่แล้วอะตอนที่สิงหาที่มันกลับมาเปิดแล้ว <laughs> ยังต้องเป็นออนไลน์อยู่อะไรเงี้ยครูว่าเฮ้ยทำยังไงดีมันเป็นผู้เรียนกลุ่มใหม่เนาะถ้าเป็นเด็กกลุ่มที่เป็น major อะสุดท้ายครูก็ fight กลับมาสอนที่คณะพอครูบอกเป็นวิชาวิทยาถ้าคณะให้เลือกได้ครูยินดีรับผิดชอบถ้าเกิดมันจะมีปัญหาเจอกันให้ได้มากที่สุดก่อนที่มันต้องกลับไปออนไลน์กับอันที่2ถ้าเป็นเด็กกลุ่มทั่วไปเช่นมันมี Gen 1ตัวนึงที่ครูต้องสอนอาจารย์นมาราพานิสิตไปค่ายธรรมะก่อนมันก็เลยมีการคุยกันมาก่อนไง แล้วพอตอนเป็นครึ่งหลังที่ครูสอนมันเป็นออนไลน์อ่ะครูก็โอเคครูจะไฮบริดเพราะว่านิสิตจำนวนนึงเขาบอกอาจารย์อีก6วิชามันออนไลน์หมดมีวิชาอาจารย์เนี่ยที่จะมาสอนที่จุฬาอะไรเงี้ย บอกตรงนี้กูไม่นัดทุกสัปดาห์บาง week ที่เราจะโอเคอยู่บ้านดูคลิปไปเลย2คลิปแล้วก็เขียนอย่างนี้ตอบครูครูจะเอาสิ่งที่คุณเขียนตอบมาเป็น input ในการคุยอาทิตย์หน้าแล้วพอต่อมาด้วยความที่เด็กกัน80ไง ครูก็ใช้วิธีการว่า3ชั่วโมงครูหั่นเด็กไป2ทีมทีมแรกจะมา9โมงถึง10โมงครึ่งทีม2มา10ครึ่งถึงเที่ยงแล้วก็มาทีละ40คนโดยที่ต่อมาปุ๊บเนี่ยครูก็จะมีกิจกรรมเหมือนเป็นห้องเรียนปกติแต่เหลือเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งให้ครูใช่ไหมก็จะมี tune in จากสิ่งที่อ่านที่ฟังที่ดูมาจากบ้านก่อนมี input ตัวใหม่แล้วก็มีอะไรต้องมาถกเถียงด้วยกัน มีเป็นกลุ่มย่อย4คนมากลายเป็นกลุ่มใหญ่8คนบ้างอะไรคือเขาเอากันในเต็มที่เท่าที่มันจะเอื้อเนาะแล้วก็ทำให้มันมีหลายโทนให้มากที่สุดเพราะมันมีแค่8 week ไม่มีการเลคเชอร์ล้วนแต่มันจะไปอยู่ตรงคลิปที่เราฟังบรรยายบ้างอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ part ที่เจอกันในห้องมีตั้งแต่การคุยผ่านคลิปวิดีโอผ่านสื่อที่ให้อ่านผ่านประสบการณ์ที่เอามาแชร์กับ interaction ที่ยังไม่มีคือประสบการณ์ตรงซึ่งอันนั้นเราต้องให้ทุกคนเลือกไปหาตัวเองเพราะในวิชามันจะมีเงื่อนไขตัวหนึ่งว่าต้องมีทำกิจกรรมอาสาสมัครในระหว่างที่โควิดมันยังมีสถานการณ์มีคนต้องการความช่วยเหลือเยอะมากคุณไปที่ไหนก็ได้แต่คุณเขียน reflection กลับมาคุณไม่เอารูปภาพกิจกรรมมาไปกวาดลานวัดคุณต้องการรู้ว่าคุณทำแล้วคุณได้เรียนรู้เรื่องอะไรจากสิ่งที่คุณทำอะไรเงี้ยแล้วก็ให้อ่านหนังสือนักเวลาหนึ่งเล่มเป็นหนังสือเกี่ยวกับธรรมะกับการครองตนที่คุณเลือกเองอยากจะอ่านหนึ่งเล่มอ่านอะไรก็ว่ามาเท่ากับในเรื่องโหมด of teaching 5โหมดอ่ะกูใช้4โหมดขาดโหมดเดียวคือ direct teaching ก็คือไม่ได้ใช้บรรยายซึ่งเพราะว่านี่ไงทำได้ไง <laughs> เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณครูอาจารย์ที่สอนนะคุณทำงานบนปรัชญาการศึกษาแบบไหนมีความเชื่อเรื่องห้องเรียนแบบไหนอ่ะเดี๋ยวถึงเวลามันสามารถออกแบบให้มันไฮบริดได้หรือว่าจะทำเป็นแบบ blended มันได้ทีนี้มันไม่ง่ายนะสิ่งที่ครูพูดครูไม่ได้อวดว่าครูเก่งนะแต่ครูพลิกแพลงมาจากสิ่งที่ครูเชื่อนะครับป่ะ เท่ากับจริงๆแล้วว่ามันอยู่ที่ถ้าเรากลับมาทำความเข้าใจเรื่อง pedagogy ในการทำงานกันใหม่ไอออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยาก เราต้องมอง ICT เป็น tools อะไรเงี้ย พอจากแบบนี้ปุ๊บอะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เด็กทุกคนนะเพราะว่าก็ยังมีเด็กบางคนที่รู้สึกว่า ยังอยากได้บรรยากาศแบบเดิมในห้องเรียนซึ่งครูก็บอกเฮ้ยมันครูเลือกให้ไม่ได้ครูไฟได้ที่ครูไฟได้เพราะฉะนั้นแบบตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของ option อ่ะมันไม่มี option ตอนนี้มันกลายเป็นไฟบังคับมันเป็น new condition ของการทำงานของพวกเราทั้งในมุมของคนเรียนและคนสอนเพราะฉะนั้นภายใต้เงื่อนไขแบบนี้จะปรับตัวกันยังไงนี่เป็นโจทย์ใหญ่ของเรา
ทีนี้พอฟังอย่างนี้เรื่องการดูแลนักเรียนผมได้เห็นในมุมอาจารย์แล้วครับเลยอยากจะรู้ต่อว่าในมุมที่อาจารย์เนี่ยไปดูการนิเทศอาจารย์เห็นว่านิสิตฝึกสอนของเราเองเนี่ยครับอาจารย์พอจะเห็นแบบกลยุทธ์ที่พวกเขาคิดค้นหรือว่าทำไหมฮะ
เห็นแล้วก็คิดว่าควรจะเป็นอีกหนึ่ง EP เดี๋ยวมาคุยให้เฉพาะเรื่องเด็กฝึกสอนดีกว่า <laughs> คุยสั้นไม่ได้เปิดไม่ได้ว่าครูเห็นแล้วว่านิสิตที่เคยผ่านกับไปคนเรียนออนไลน์มาแล้วว่าเมื่อต้องสอนออนไลน์จริงๆอ่ะเขาจัดการชั้นเรียนได้ไวกว่าครูอีกอ่ะครูตามไปในเฮดออนไลน์เขาครูงงเลยบอกเฮ้ยคุณเก่งขนาดนี้เลยเนาะเลยคุณสามารถออกแบบเกมและให้เด็กเล่นเกมบนแบบว่าบนแท็บ
เยอะมาก
PowerPoint ที่อยู่บนจอคุณเนี่ยอย่างง่ายๆเนี่ยแต่แบบคุณพาบรรยากาศห้องเรียนไปได้เลยโดยที่กูก็พยายามนึกว่ามันเกิดจากอะไรวะทำไมเด็กเขาทำอะไรกูว่าส่วนหนึ่งอ่ะเพราะเขาเคยเป็นคนเรียนออนไลน์มาก่อน กูว่าอย่ามองทุกอย่างด้านลบอ่ะคุณเคย explore เรื่องนี้ฮะที่คุณเป็นนิสิตมาแล้วคุณเคยเป็นคนเรียนมาแล้วคุณรู้ว่าอะไรไม่ work พอเวลาคุณไปเป็นคนสอนคุณจะรู้เลยว่าคุณอยากทำบางอย่างเช่นไปนั่งพูด25นาทีเนี่ยเด็กไม่ฟังเพราะตอนคุณเป็นนิสิตคุณก็ไม่ฟังอาจารย์บรรยายสด25นาทีเมื่อกี้คุณตกหล่นประเด็นของฟิล์มไปนิดนึงคือเรื่องการดูแลนิสิตกูไม่ได้มองแค่เรื่องคลาสนะกูคิดว่าการมี channel อื่นๆช่วยได้เช่น สมมติเด็กกลุ่มที่เป็น major เนี่ยเรามี Facebook Group อยู่แล้วครูพยายามสร้างความเป็น community ไว้ให้ได้อะก็คือเช่นเขียน paper เนี่ยเราจับคู่ให้เขาเลือกกันเองว่าเขาจะเลือกคู่กับใครแล้วก็มีระบบ Buddy Support ตลอด 10 week ในการเขียนงานแล้วเราก็จัดเวลานอกเวลาตอนเย็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่เวลาเรียนน่ะเป็นชั่วโมง consult งานเพราะฉะนั้นมันจะมีความใกล้เกิดขึ้นอยู่อันนี้สำคัญนะคือสอนออนไลน์อ่ะสุดท้ายต้องพยายามรักษาความใกล้ให้ได้พอครู orientation เด็กฝึกสอนครูบอกเลยคุณจำชื่อเล่นเด็กให้ได้หมดทุกคนพยายามเรียกชื่อเล่นเด็กบ่อยๆเปิดมา week แรกๆทำความรู้จักอย่างเร็วที่สุดทำยังไงให้ห้องเรียนมันสนุกเพราะมันนั่งเรียกชื่อจริงกันตอนนี้ไม่ใช่เวลาแล้วมันแบบมันไม่ใช่เวลาในการรักษาระยะห่างมันต้องการระยะใกล้ตอนนี้ครูก็จะแบบเรียกชื่อนิสิตก็เรียกชื่อเล่นจำชื่อเล่นกันแล้วก็สร้างบรรยากาศความเป็นกันเองให้ได้แล้วก็สมมุติเราเปิดคลาสตอน 9 โมงก็จะมีบางคนยังไม่ตื่นกว่าจะมาสายอะไรเงี้ยเราจะไม่รอย้วยไปถึง 9:15 ระหว่างนั้นเราก็จะคุยกันมีบางอย่างเข้าเรื่องไปเลยอ่ะเพื่อคนที่มาแล้วอ่ะจะไม่รู้สึกตัวเองเสียโอกาสในการจะมารอเพื่อน แล้วคนที่มาทีหลังจะได้รู้ว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นโดยไม่รอคุณเพราะมันคือกติกาชั้นเรียนก็ใช้วิธีการนี้เราไม่ไปนั่งแบบเฮ้ยเช็คชื่อมานั่งบอกว่าคอยดูครบหรือยังอะไรอาจจะมีโอเคบางเรื่องถ้าเราคิดว่าจำเป็นต้องรอสอนตอนบ่ายอย่างเงี้ยรู้ว่าต้องวิ่งไปกินข้าวแน่ๆเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดข้าวตอนเช้าจะเขาเลิกแบบ late มันกว่าจะวิ่งไปหาข้าวกินแล้วกว่าจะกลับมาออนไลน์ได้มันช้าอะไรเงี้ยทั้งหมดนี้คืออะไรทั้งหมดนี้คือการต้องโชว์ empathy กับเด็กอ่ะคุณครูทุกคนอ่ะต้องแสดงถึงความเข้าใจว่าสถานการณ์ชีวิตคุณตอนนี้มันไม่ปกติฉันจะยืดหยุ่นให้คุณ กูว่าแค่นี้สำคัญที่สุดแล้วว่าอาจารย์ทุกท่านถ้าเกิดมีอันนี้อยู่ในใจอ่ะเดี๋ยวมันได้ใจนิสิตเองแล้วครูเชื่อว่าอย่างเทอมที่3ที่เราก็ต้องออนไลน์กันเต็มที่มกราที่ผ่านมาเนี่ย feedback ของนิสิตก็เริ่มเป็นบวกมากขึ้น
สุดท้ายครับ ในฐานะที่เด็ก 64 รู้ผลแล้วว่าจะได้เรียนคณะไหน อาจารย์อยากจะมีอะไรบอกกับนิสิตรหัส 64 ไหมครับ ที่เรียนครุศาสตร์
ถ้าทุกคณะเลยก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยคุณเก่งมากที่คุณผ่านการสอบ GCAP ในปีที่บ้าบอคอแตกที่สุดมาได้ <laughs> บรรยากาศทางสังคมมันทำให้เรา dark และคุณยังสามารถ fight กับตัวเองเอาชนะความสับสนความแบบหดหู่เซื่องซึมหลายๆอย่างแล้วก็เอาชนะตรงนั้นมาได้เนาะแล้วก็สิ่งนี้มันจะเป็นต้นทุนสำคัญในการเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยปีนี้ซึ่งจากมุมที่ครูอยู่อ่ะครูเชื่อว่ามหาวิทยาลัยในปีนี้จะต้องเจอภาวะแบบนี้เหมือนเดิมคือปิดปิดเปิดเปิดและมีแนวโน้มว่าจะต้องปิดกันยาวๆด้วยพี่ปีหนึ่งรุ่นที่แล้วเจอบรรยากาศนี้เต็มปีอย่างน่าเห็นใจมากๆคือมาถึงมหาวิทยาลัยโดยที่แทบไม่ได้มาลง <laughs> มหาลัยเลยถามฟิล์มได้ซึ่งเป็นเรื่อง suffer มาก transition ม.6 ขึ้นปีหนึ่งเนี่ยมันเป็นปีที่ควรจะสนุกที่สุดของคนหนุ่มสาวทุกคนอ่ะแต่โควิดขโมยมาจากพวกเราทุกคนไปหมดเพราะฉะนั้นหนึ่งอย่าไปคาดหวังเรื่องนั้นเพราะมันจะเป็นสิ่งที่คาดหวังแล้วจะต้องผิดหวังเนาะสองปีนี้มันจะเป็นปีที่ท้าทายที่สุดแล้วเพราะตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนจัดตารางสอนให้หมดทุกอย่างเสิร์ฟพร้อม แต่ปีนี้พอเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะคุณต้องเป็นคนดีไซน์เองซะเกือบหมดแต่มันก็ดีไซน์ภายใต้การจัดตารางโดยมหาวิทยาลัยบางคณะก็อาจจะจัดให้เยอะมากๆคือมีวิชาบังคับลงให้หมดแล้วบางคณะก็ยังเป็นแบบตัวนิสิตได้เลือกเยอะขึ้นมีโอกาสเลือกวิชาเองสักประมาณ5วิชาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะความยากคือการรู้จักเพื่อนปีหนึ่งกูว่าเรื่องใหญ่นะคือรีบเจอเพื่อนนี่เร็วที่สุดจะเจอกันออนไลน์อะไรก็ได้เดี๋ยวมันก็จะมีวิธีการดิ้นรนมาเจอกันเนาะเจอเพื่อนฮะพอสุดท้ายเรียนมหาวิทยาลัยอ่ะเพื่อนสำคัญมากๆอ่ะเพราะมันต้องประคองกันไปโดยเฉพาะไอการไปเรียนวิชาต่างคณะวิชาเตรียมเด็ดที่มันต้องไปทำ paper ทำอะไรเงี้ยแล้วมันจะมี transition ประมาณ100เรื่องที่คุณต้องทำตัวใหม่อ่ะเช่นลงทะเบียนยังไงเขียน paper ส่งอาจารย์นี่เขียนยังไงตอบ quiz นี่ตอบยังไงค้นข้อมูลผ่านฐานข้อมูลห้องสมุดนี่ทำยังไง สารพัดเรื่องแบบนี้มันดิ้นรนตัวเองไม่ได้นะจะไปนั่งจมอยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องถามรุ่นพี่นะเพราะฉะนั้นมีเพื่อนแล้วก็มีพี่คุยกับอาจารย์เยอะๆโดยเฉพาะอาจารย์ประจำวิชาเป็นคนเปิดก่อนอย่ารออาจารย์เขาเป็นคนเปิด ถ้าต้องเรียนวิชาที่คลาสชั้นปีก็ต้องหลังไมค์บอกอาจารย์อาจารย์ขาหนูปีหนึ่งหนูไม่เคยเรียนพวกนี้เลยอาจารย์แนะนำด้วยต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับเพราะบางทีห้องแบบ80คนเนี่ยอาจารย์เขาไม่รู้หรอกแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือคุยกับผู้ปกครองให้รู้เรื่องว่าเราต้องการการ support เรื่องอะไรบ้างเช่นเฮ้ยต้องมีอุปกรณ์การเรียนแน่ๆแหละอย่างน้อยๆแท็บเล็ตเนี่ยเลี่ยงยากมากอ่ะคือตอนนี้มันกลายเป็นอาวุธในการเรียนออนไลน์ไปแล้วอะถ้าจะต้องใช้มันจริงๆแล้วแบบมันมีค่าใช้จ่ายนี้เกิดขึ้นผู้ปกครอง support ไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวทำยังไงดีอย่างเงี้ยต้องคิดแล้วจะผ่อน 0% กี่เดือนอะไรว่ากันไปต้องขอทุนไหมเราคิดว่าแต่ละคณะมันก็มีระบบการช่วยมากน้อยอาจจะแตกต่างกันไปอีกใช่ไหมอันนี้กูว่าอย่าเป็นฝ่ายรอให้ใครช่วยเราต้องบอกให้เขารู้ว่าเราต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างเราต้องการการ support เรื่องอะไรบ้างแต่เป็นการบอกโดยที่ไม่ได้เป็นการตะโกนโวยวายเรียกร้องอะไรอย่างเดียวนะคือไอ้การใช้ท่าทีนั้นบางทีมันก็กลายเป็นผลักคนที่พร้อมจะช่วยเราออกไปใช่ไหมสุดท้ายที่อยากจะฝากคือคอยมอนิเตอร์สถานการณ์ความเครียดตัวเองให้ดีแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวต้องรีบบอกให้ใครสักคนรู้อย่างในจุฬาเองก็มีระบบ Wellness Center ที่คุณสามารถที่จะ access เจอพี่นักจิตวิทยาเนาะแล้วก็มีทั้งพี่ที่เป็นนักจิตวิทยามืออาชีพไปเลยพี่ที่เป็นนิสิตป.โทป.เอกของคณะจิตวิทยาที่มาฝึกงานมีคุณหมอที่ดูแลเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีหลายความเข้มข้นในการดูแลอยู่ ไม่ต้องกลัวถ้ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มนอนไม่หลับเพราะมันปรับตัวไม่ได้ไม่ต้องกลัวที่จะบอกคนอื่นว่าเรากำลังอยู่ในภาวะแบบนี้มันมีระบบ support แบบนี้อยู่ใช้มาให้เต็มที่ที่สุดอย่ารอจนเราไม่ไหวแล้วคนค่อยมากอบกู้เรา อันนี้ฝากไปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคงมีโอกาสมาแจมใหม่เนาะ <laughs> ดูน่าจะมีเรื่องคุยมันหลายๆเรื่อง
ได้ครับ
นะครับ
ครับ อาจารย์ได้ทิ้ง message สำคัญไว้เยอะมากๆเลยครับสำหรับเด็กปีหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะครับแล้วก็ฝากข้อคิดดีๆให้น้องๆปีหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณคร
ครับยินัดีครับขอบ
บ
และสำหรับวันนี้นะครับรายการลองฟังดูพอดแคสต์รุ่นใหม่ใส่ใจการศึกษานะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หากฟังพอดแคสต์ของเราแล้วรู้สึกถูกใจหรืออยากร่วมแลกเปลี่ยนกับเราก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์การศึกษาดีๆจาก Educa นะครับ